อยู่ๆพอกำลังจะกลับนะครับ พี่เขาขับรถมาพอดีแล้วให้แม่บอกว่ามันมีอุโมงค์ที่พระพระใหญ่อยู่นะฮะเข้าไปดูอุโมงค์แล้วให้ได้ขึ้นรถด้วย
แต่พระเจ้าห้าพระองค์ไว้ข้างในอุโมงค์พระแม่ธรณี
โหโชคดีมากๆเลย โหขอบคุณมาก
เอ่อนั่งกับมาคนนั่งกับคนขับคน
ๆอ่าฮะโอ้ยโชคดีจังเลย
ยึดอาวุธออกมาส่งคืน
โอ้ย เยอะ พี่ชื่ออะไรคะ
โอเค ผมร้อยตำรวจเอกสมเกียรติมูลพันธ์ครับตำรวจท่องเที่ยวสุพรรณบุรีครับอดีตข้าราชการตำรวจ
โอ้ โอ้ขอบคุณมากๆเลย โอ้โหโชคดีมากๆเลย
อ่า เนี่ย เมื่อกี้พี่กฤษณะ
พี่กฤษณะอา
กฤษณะ
อาจารย์กฤษณะ
ใช่ที่ว่าเอ่อเขาทำรายการ
อ๋อถุมตะกี้ที่มีรถเข็นนั่นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
กับท่านอดีตรัฐมนตรีท่องเที่ยวอะฮะท่านสววีรศักดิ์โมสุรัตน์เนี่ย
โอ้ วันนี้
เมื่อกี้แขกที่ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เจอ อ๋อ อ๋อโอ้โหโชคดีจังเลย
ครับ
โอ้
กฤษณะออนทัวร์
อ๋อกฤษณะออนทัวร์ใช่ใช่ที่ที่เขานั่งรถเข็นใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ ประธานคนพิการ
อ๋อ โอ้โชคดีมากๆเลย
ชุดของพอทอ เอ่อพอพอทสุพรรณบุรี
อ๋อโอ้ โชคดี
คณะผู้ใหญ่
โอ้โหเรามีโอกาสได้เจอพี่แล้วแบบโชคดีมากๆเลย
ครับ ด้านโน้นทำเป็นสกายวอล์กแห่ขึ้นลิฟต์ตรงนั้นแล้วฮะแล้วก็เดินแผ่นกระจกยาวนะครับเป็นหน้าอุโมงค์
อ๋อ
โครงการแล้วเสร็จปลายปีหกแปดแต่ปลายปีนี้จะเดินได้ประมาณร้อยเมตรถึงแค่กองนั้นก่อน
สกายวอล์กแก้วอันนั้นอ๋อ
ใช่ครับเดินแผ่นกระจกหน้าผา
โอ้เยอะ
อ่าฮะเมื่อกี้กำลังคิดโครงการอยู่ว่ามาชมดาวที่นี่ในยามค่ำคืน
โอ้ กลางคืนก็เปิดเหรอคะ
เปิดยันสามทุ่มครับ
โอ้
อ่าด้านหลังเป็นสกายวอล์ก
เปิดโครงการเมื่อไหร่คะประมาณ
อ่า
ประมาณจะเปิด
ก็ตอนนี้ตอนเอ่อสิ้นปีนี้ครับหมายถึงว่าสกายวอล์กจะเปิดได้ นะครับ
อ๋อ
ส่วนด้านนี้นะครับเราทำเป็นน้ำตกเทียมสูบน้ำขึ้นไปสามท่อแล้วก็ปล่อยให้มันตกเหมือนเมื่อกี้ที่เราได้ชมน้ำตกมาก่อน
ที่
อ่า
ขาวๆตรงนั้นเหรอคะอุ้ยแม่ของแม่ถูกจริงๆด้วยที่แม่บอกเป็นน้ำตกอ่ะแม่เก่งจังเลย
ใช่ นั่นแหละฮะ คราบขาวคราบน้ำตกที่ไหลจากธรรมชาติจริงๆจะตกปลายฤดูฝนแต่อันนี้เราทำน้ำตกเทียมไว้หน้าผาใหญ่นะครับ
โอ้ อ่ะฮะ
โดยการสูบน้ำขึ้นไปสามท่อแล้วปล่อยให้มันหลักภูเขาให้มันตกลงมากลายมาเป็นน้ำตกน้ำตกในต่างประเทศ
ที่ใหญ่ที่สุดในไทย่เลยตอนนี้
ใช เรามาทำเนี่ยความสูงนะสูงจากข้างบน
คือน้ำตก ทำเทียมเพื่อให้เป็นน้ำตกธรรมชาติไอ้ยะ
ใช่ เชีย
ไอ้ยะ
เราจะสูบน้ำขึ้นไปแล้วปล่อยบนยอดภูเขาให้มันตกลงมาเนี่ย
โอ
ที่มองเห็นคราบ้ขาวนี่คือคราบรอยที่น้ำตกมันตกลงมา
ไอ้ยะ
หน้าผาด้านนี้
โอ้แม่ก็ถูกแม่มีอุโมงค์นี่ไง
อ่าสายเจ้าแม่กวนอิมก็ไหว้นมัสการเจ้าแม่กวนอิม้นะครับ
โอ สาธุสาธุ
ครับ
โอ้ย
ได้ชมเต็มรูปแบบแน่นอนครับอีกไม่นาน
โอ้โห
ส่วนด้านหน้าไกลสายพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับก็ไม่ต้องไปถึงหนองคายแล้วครับ มาไหว้ที่นี่ได้
สาธุสาธุสาธุ
ความศักดิ์สิทธิ์ที่นี่พอสมควร
โอ้ขนลุกขึ้นเลยอ่ะ
นะฮะ อ่านี่พระธรรมพุทธิมงคลเจ้าคุณสะอิงเจ้าวัดวัดป่าเลไลครับเป็นประธานโครงการและดำเนินการที่นี่นะครับตั้งแต่แรก
ขนลุกเลย อ๋อ โอ
นะฮะ
้
แล้วเราเจาะอุโมงค์นี่เพื่อประโยชน์ในการเวียนเทียนแล้วก็ทำพิธีกรรมทางศาสนาในอุโมงค์ในถ้ำแห่งนี้นะครับ
อ่าฮะ
ส่วนนะฮะแกะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับคำว่านะโมพุทธายะก็คือพระเจ้าห้าพระองค์ทั้งหลายแหละที่แกะจากหินภูเขาที่นี่ล้วนๆนะครับมันจะมีลวดลายที่มองเห็น ได้งดงามแล้วหินที่นี่บังเอิญเป็นหินไหนมันมีลวดลายในตัว
อืม
ความ ความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ก็คือพระแม่ธรณีด้านขวามือของเรานะครับคนที่นิยมมากราบไหว้ขอพรจากท่านนะฮะและประสบผลสำเร็จได้ซื้อของมาถวายจากท่านมากมายที่เราได้เห็น
สาธุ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  อ๋อ
ชุดนี้เป็นพันๆชุดนะฮะ
โอ้โหค่ะ
ส่วนใหญ่หลวงพ่อก็เอาไปแจกกับนักเรียนที่ไปรำแล้วก็ไปทำกิจกรรมมาครับ
อืมอืม
ก็ทำหนังสือมาขอหลวงพ่อก็แจกไปให้ครับ ที่มาที่ไปประมาณนั้น โครงการเราเริ่มแกะสลักตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับแกะเสร็จในปีหกหนึ่งองค์พระหน้าตักยี่สิบห้าเมตรสูงสามสิบห้าเมตรชื่อเต็มๆว่าพระพุทธปุตยกิรีศรีสุวรรณภูมิหรือว่าพระเจ้าอู่ทองนะครับ
ค่ะ โอ้ โอ้ย หูโชคดีจังเลย
อ่า
เออ
นี่คือพระแก้วมรกตปางต่างๆนะครับหมายถึงว่าฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว
เออ อ่า
นะครับทั้งสามฤดู คราบน้ำตกที่เราเห็นนะครับเป็นคราบน้ำตกจากธรรมชาติจริงๆจะตกปลายฤดูฝนของทุกปี
อ่า อ๋อนี่ไอ้นี่คือธรรมชาติที่เห็นนี่คืออ๋อ
ใช่ครับ เราไม่ได้สูบนั่นขึ้นไปพอปลายฤดูฝนนะมันก็จะรวมกันแล้วก็ไหลมาช่องนี้โดยบังเอิญ
อ๋อ
จะบอกว่าข้างบนไม่มีแอ่งน้ำนะครับแต่มันซึมสามารถจะไหลมาช่องนี้ได้และตกไปมันเป็นเดือนๆครับช่วงน้ำตกตก
อ๋อ มาจะตกประมาณเดือนไหนคะ
ปลายเดือนเอ่อปลายฤดูฝน ประมาณตุลา
ตุลาสามารถมาลองดูได้
สิ้นกะ มาชมได้กันยาตุลาปลายๆครับ
มาแน่ใช่ไหมคะ
ครับดูเอางี้ฮะดูว่าฝนตกหนักๆแล้วก็พอฝนจะหยุดตกเลยเขาประกาศว่าฝนจะหยุดตกแล้วครับ
ตุลา ค่ะ
ก็มาชมได้ครับตอนนั้น
โอ
เพราะว่ามันจะเก็บสะสมน้ำไว้แล้วก็มาไหลออกช่องนี้
้ โอ้เออเออเออ
อ่า อ่า
ป๋อก็บอกไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่เก่งมากเลย
อ่า
โอ้
เขาว่าเรียกว่าผู้มีประสบการณ์ครับ
อือหือ นี่คือสกายวอล์ก
หน้าสนามหญ้าแล้วก็ทำสกายวอล์กแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำอันนี้เพื่อทำเป็นสระบัวในอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นดอกบัวขึ้นในสระ
อ่า อ๋
อ่าแล้วก็เราขึ้นสกายวอล์กขึ้นลิฟต์จากตรงนั้นแล้วก็เดินแผ่กระจกแล้วก็ยาว
อ อืม
เลาะมันจะหน้าอุโมงค์แล้วก็มาลงลิฟต์แบบนี้
โอ้โอ้ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ
เยอะที่เสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์จะเยอะมาก
อ๋อ อ๋อ
ก็บอกว่าเมื่อกี้พี่กฤษณะมาถ่ายทำรายการก็บอกว่าเอาไป
อืม
<laughs> โดยเฉพาะพี่กัมพูกับพี่รัชนีนะครับ ได้บุญกุศลที่พี่เขามาถ่ายทำช่องเอ่อของช่องเก้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามีแฟนคลับตามมาอย่างมากมาย
โอ้โฮ
โดยและก็โดยเฉพาะอาจารย์โอเล่ครับ
อะฮะ
ท่านมากราบไหว้แล้วก็ท่านเอาไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
อ๋อค่ะ
ทำให้คนมีจิตศรัทธาแล้วก็นำมาที่นี้อีกมากมายเช่นเดียวกัน
โอ้
เสียดายเมื่อกี้จะขึ้นมาไม่ทันก็ปิดน้ำตกไปแล้ว ไม่งั้นผมจะถ่ายรูปตรงนี้ ให้มันติดพระใหญ่แล้วก็ติดน้ำตก
อ๋อ
อ่าแล้วก็ติด
อ๋อเขาทดลองเปิดทุกวันเหรอคะ
เปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดครับ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ ถ้าจะดูน้ำตก
ตั้งแต่เช้า ถ้าแต่เช้าประมาณแปดโมงยันห้าโมงเย็นนะครับ โดยประมาณ
อะฮะ
อันนี้ไม่มีน้ำตกผมก็จะถ่ายรูปให้ ให้มันติดรถติดพระใหญ่
อุ๊ย โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ติดเจดีย์
ขอบคุณค่ะ
ขอ